ภาพดีสร้างได้วันนี้คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ คุณหมอพรเทพมีเทคนิคเคล็ดลับเกี่ยวกับเรื่องของการทานผักอย่างปลอดภัย รวมถึงประโยชน์ของน้ำส้มสายชู แล้วก็น้ำ apple cider จะเป็นอย่างไรมาร่วมพูดคุยกับนายแพทย์พรเทพศิริวนารังสรรค์นายกสมาคมเวชศาสตร์ป้องกันแห่งประเทศไทย คุณหมออยู่กับมี่แล้วค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมี่ครับ น้องมี่เคยกินผักสลัด
ค่ะ
แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายใจไหม
เคยคุณหมอยิ่งทุกวันนี้มีข่าวออกมาเกี่ยวเรื่องผลไม้ผลอะไรที่นำเข้าแล้วก็เขาบอกว่ามีสารตกค้างอันนี้ยิ่งกังวลใจ
ใช่จังหวัดใหญ่เพราะว่า
กังวลใจ
ผักนี้ทุกชิ้นเนี่ยในตลาดสดเราไปเอามาตรวจนะ
ค่ะ
เราเจอสาร ปนเปื้อนของยาฆ่าแมลงทุกอย่างเลย
อืม
เนี่ยที่เยอะมากคือพวกส้มเนี่ยเขาฉีดไม่งั้นมันไม่สวย
ค่ะ มันไม่งาม
หรือว่าผักสลัดต่างๆที่ปลูกเนี่ย มาซื้อในตลาดเจอยาฆ่าแมลงหมดเลย
ค่ะ อื
นั้นเราก็อยู่อย่างความทุกข์ทรมานนะ
ม คือทานไปก็กังวล
เพราะว่ากังวลไปเพราะว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยมัน ไปกระตุ้นให้เซลล์เราแปลงเป็นมะเร็ง
โอ้
กลายเป็นมะเร็ง
น่ากลัวค่ะ
มีการตรวจชิ้นเนื้อของมะเร็งเต้านม
อืม
100 ชิ้น
ค่ะ
พบยาฆ่าแมลงทั้ง100 ชิ้นครับ
โอ้โฮมันอยู่ในนั้น
มันสะสมอยู่ใน มะเร็งเต้านม
ค่ะ
บริเวณที่มันมีไขมันเยอะๆมันจะไปเก็บไว้
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราจะจัดการเอายาฆ่าแมลงออกเนี่ยเราก็ต้องทำให้ โดยการแช่ใน เกลือก็ดีผงฟูก็ได้
อืม
แต่ว่าผักเนี่ยแนะนำให้ใช้น้ำส้มสายชู
อ๋อ
เพราะว่าแช่เสร็จแล้วมันก็อร่อยกรอบ
ค่ะอ๋อจะแตกต่างกัน
แล้วว่าน้ำสลัดทุกอย่างที่เรากินอยู่เนี่ยมันมีส่วนประกอบของน้ำส้มสายชูเป็นองค์ประกอบหลัก
อืม ค่ะคุณหมอ อืม
ฉะนั้นถ้าเราผักที่เราจะกินสัตว์ เป็นสลัด
สลัดค่ะ
สดๆเนี่ยถ้าเรามา ฆ่าแล้วทำลายยาฆ่าแมลงด้วยน้ำส้มสายชูจึง
นี่
อร่อยที่สุดเลยนะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเรามาลองสาธิตเนี่ยอันนี้น้ำประมาณ1 ลิตร
คุณหมอเตรียมไว้แล้วค่ะ
นะ ก็จะ เราจะแช่ผักโดยใช้น้ำส้มสายชูเนี่ย1
อืม
ลิตรเนี่ยประมาณ1ช้อนโต๊ะนะ1ช้อนโต๊ะก็ประมาณสัก4ช้อนชาเนี่ยฮะเดี๋ยวเราใส่ไปเลย4ช้อนชาสำหรับน้ำ1
อื ม
ลิตรนะฮะ
ค่ะน้ำ1 ลิตร4ช้อนชา
ช้อนชาหรือว่า1ช้อนโต๊ะนะ 4ช้อนตรงนี้เล็กเนี่ย
ค่ะ
ช้อนแกงเนี่ย
นี่ 1นะคะ
1 2 3 4แล้วเราก็เอาสลัดเนี่ยลงแช่
สลัดที่เตรียม ค่ะ
จะให้ดีก็คือเราแช่สัก20 นาทีแล้วก็ล้างออกสมมติว่านี่
ค่ะ นี่นะคะ
น้ำมันถ้าเราจะแช่หลายๆอย่างเราก็ใส่2 ลิตรก็ใช้สัก8ช้อนของนี้นะเราควรจะเอาน้ำสะอาดใส่นะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปผ่านความร้อนฆ่าเชื้อโรคอะไรแล้วนะเราก็จะกินเลย
ค่ะ หลายคนกังวลว่าเวลาล้างผักด้วยวิธีนี้มันยังจะคงความสดความกรอบอยู่ไหมคะคุณหมอ
ครับอันนี้หรือจะนอกจากน้ำส้มสายชูแล้วเราก็จะใช้ผงฟูก็ได้นะฮะผงฟูประมาณ2ช้อนโต๊ะน้ำ2ลิตรนะฮะหรือว่าเกลือประมาณ2ช้อนโต๊ะน้ำ2ลิตรก็ได้
ผงฟูค่ะ นี่ ค่ะ
ทีนี้นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีประโยชน์จากการที่เรา มาล้างด้วยน้ำส้มสายชูเนี่ยก็คือผักที่เรากินเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีกรดอะซิติกมันก็จะไปล้างลิ้นเรา
ค่ะคุณหมอ
ทำให้เรารับรสเค็มได้เร็วขึ้นนะ
อย่างเช่นว่ารสชาตินี้เราเคยกินมันไม่ค่อยเค็มมาก
แต่ว่าถ้าเราแช่น้ำส้มสายชูผักเนี่ยมันจะเค็มขึ้นมาเพราะว่าคำแรกที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะเจอน้ำส้มสายชู
ค่ะ อ
มันืก็จะล้างลิ้นเรา
ม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนเช้าตื่นมาทุกเช้าก็ ผมก็จะกินน้ำมะนาว1แก้วใส่น้ำผึ้ง
ค่ะ
แล้ววันนั้นทั้งวันผมกินอะไรมันก็จะ อร่อยไปหมดแม้จะไม่ใส่เกลือแม้แต่กระทั่งไข่ต้มก็จะออกเค็มละ
อืม อันนี้จะช่วยลดเรื่องของการบริโภคเกี่ยวกับโซเดียมอ๋อ
เกลือเกิน เกลือเกินเกลือโซเดียมเกินแล้วก็จะลดความดัน
อา ค่ะ
แล้วก็ทำให้เกลือเป็นปกติไม่อ้วนน้ำไม่บวมน้ำนะแต่ว่าเรามีอีกทางหนึ่งที่เราจะล้างลิ้น
ยังไงคะคุณหมอ
ก็คือการใช้น้ำ
Apple Cider อา
apple cider apple cider ก็คือการทำน้ำส้มจากแอปเปิล
อืม
นั้นน้ำส้มจากแอปเปิลคือเอาน้ำแอปเปิลมาหมักจนมัน ferment แล้วก็เราก็เอาไปสกัดถ้าเรา
คุณหมอ
อยากจะกิน
น้ำ Apple Cider ค่ะ
apple cider เนี่ย สำหรับน้ำ1แก้วที่ใส่ไปประมาณนี้นะเราก็จะใส่ประมาณสัก1ช้อนชา
ค่ะคุณหมอ
1 ช้อนชานะครับ แล้ว
ค่ะ
น้ำผึ้งนิดหนึ่ง
อื
ทีนี้บางบ้านไม่มีน้ำผึ้ง
ม ค่ะ
เราก็ทำน้ำแดงนี่แหละมันวัยรุ่นนะ
นี่ ค่ะ
<laughs> ชอบมา
เออ
แล้วก็รสชาติตามที่เราต้องการอย่าหวานนะแล้วก็เติมไว้อีกนี่ก็ได้ละ
ค่ะก็เติมลงไปเท่าไรคะ
ประโยชน์ของการกิน apple cider นี้ก็คือว่า
เนี่ยค่ะ
ช่วยล้างลิ้นเราแทนที่มะนาวมันแพง
อา
บางวันมะนาวผมไม่มีผมก็นี่แหละ
เติมลงไปเลย
เติมเลยไป1 แก้วเนี่ยแล้วใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่ง
ค่ะ อืม
เท่าที่จะได้
คุณหมอคะอย่างวัยคุณหมอก็ยังทานได้ดื่มได้
ครับ ครับ
วัยไหนบ้างที่
ได้หมดเลยได้หมดเลยได้หมดเลยเพราะว่ามีประโยชน์นอกจากนี้เนี่ยมันยังมีสารที่มาจากโปรไบโอติก
ได้หมด มีประโยชน์ อา อืม
นะก็คือแบคทีเรียที่ไปหมัก แล้วก็ถ้าไม่ได้กลั่นนะ
ค่ะ
apple cider บางเจ้านี้ไม่ได้กลั่น
อืม
มันก็จะได้โปรไบโอติกอยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
นะก็จะได้สารที่ช่วยทำให้เราแข็งแรงสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกายเราก็โดยสรุปอย่างนี้ครับว่าทุกครั้งที่ท่านนึกถึงเรื่องว่าไม่อยากเป็นโรคไต
ค่ะ
ไม่อยากเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากผู้ชายมะเร็งเต้านมมะเร็งตับขอให้เอาผักไป แช่น้ำส้มสายชู
ล้างก่อน
แล้วก็ ถ้าไม่อยากให้ไตวายไม่อยากให้บวมน้ำเป็นโรคหัวใจก็กินเกลือน้อยๆทีนี้การกินเกลือน้อยๆก็คือต้องล้างลิ้น
ค่ะ อืม
ด้วยน้ำส้มสายชูหรือไซเดอร์ในลักษณะที่ชงน้ำกิน
ค่ะ
หรือถ้าเราไปกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
กินอาหารอะไรก็ตามที่มันซุปเนี่ยถ้ามันไม่เค็มนะอย่าไปใส่น้ำปลาอย่าไปใส่เกลือนะ
ค่ะ อย่าไปปรุงเพิ่ม
แต่ว่าใส่น้ำส้มสายชูไปสักนิดหนึ่ง
อะ เทคนิค
แค่นั้นแหละแล้วอาหารจานนั้นชามนั้นมันจะเค็มขึ้นมาทันทีเพราะว่า
โอ้โฮ
เราตักเข้าปากน้ำส้มทั้งหลายนี่นะมันก็จะล้างลิ้นเรา
อื
และเทคนิคนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกินเกลือเกิน
ม ค่ะคุณหมอ
แล้วเราก็จะไม่เป็นโรคไต
ค่ะวันนี้คุณหมอให้เทคนิคทั้งเรื่องของการล้างผักนะคะปลอดสารแล้วก็ดีต่อสุขภาพไม่เป็นมะเร็งด้วยนะคะ
นะ ใช่ ใช่ครับแล้วก็ก่อนจบส้มเหมือนกันนะ
นี่ ส้มก็ล้างได้ ค่ะ
เราต้องไปแช่นะฮะเนี่ย
แช่ใช่ไหมคะคุณหมออา
แช่ไว้เดี๋ยวผมจะเอากลับบ้านไปกินผมจะแช่ก่อน
แช่เลย
เพราะว่าที่เปลือกนี่นะ เปลือกนี่ยาฆ่าแมลงทุกลูกเลยนะแล้วมากเกินเหตุเลยนะ
คือเวลาเราแกะอะคุณผู้ชมคะมือเราก็สัมผัส
ละมือเรา สัมผัสแล้วเราก็จับ
แล้วก็เข้าปาก
ปากอีกแล้วก็แช่นะก็ก่อนจบผลไม้ที่มีเปลือกแล้วสวยๆงามๆนี่ยาฆ่าแมลงหมดเราก็ต้องไปล้างแช่ด้วยนะ
เออ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างน้อยก็จะทำให้เราได้รับสารออร์แกนิกฟอสเฟตน้อยลง
โอ้โหวันนี้ขอบคุณเทคนิคดีๆเคล็ดลับดีๆจากคุณหมอพรเทพมากๆเลยนะคะเชื่อว่ามีประโยชน์กับคุณผู้ชมมากๆเลยเข้าครัวแบบนี้นำเทคนิคคุณหมอพรเทพไปปรับใช้ห่างไกลโรควันนี้ขอบคุณคุณหมอพรเทพมากๆค่ะ
สวัสดีครับ
กันแดดมิสทีน Aqua Base Pro ปกป้องผิวจากแสงแดดบางเบา หน้าไม่มัน เป็นมิตรต่อปะการัง